โอเคเฮ็ดหยังล่ะเธอ
กราบสวัสดีพี่น้องมื้อนี้กับพอกันคือเก่าช่องที่สาวบนพี่น้อง มื้อนี้อัน ว่าสิเฮ็ด แกงหน่อไม้แกงเปอะหน่อไม้กับพี่น้องเนี่ย
อืม
พอดี โม มาจากราชบุรีเพิ่นเอาหน่อไม้มาให้ไม้สดๆด้วยเนี่ย
หน่อไม้ลวก
หน่อไม้ลวกเห็นว่า
อืม
ลวกแล้วเฮามาต้มให้หยังล่ะ
หน่อไม้ลวกนะหน่อไม้ลวก
<laughs> มันลวกมาแล้วว่าแม่นบ่เฮาก็มาแกงเลย
บนเขาอยู่บนเขาสวนผึ้งลาดลีแหม
โอ้ บ่หน่อไม้ลวกเขาเอิ้นหน่อไม้ลวกติ
ครับ อืม
ได้ถ้วยหนึง ก็เลยไปซื้อมาอันนี้มาสิแกง
เป็นหยังสิแกงบ่มีเครื่องแกง
ไว้กินเช้า
ป๊าอิหยังดำๆเขียวๆนี่แหม
น้ำยานางซื้อแบบเข้าขันมาหายแล้ว
ซั่นบ่ โอ้
ก็มีเห็ดกินาจุเกะบ่เอิ้นเห็ดกินาจุเกะ
จักแล้ว บ่รู้
บักอือนี่กะ
คุณขะแยง
คุณข้าวแยงผักกะแยง
กับคุณโต
และคุณตูค่ะนี่แค่นี้ละ นี่แค่นี้แกงไปมื้ออื่นเช้าค่ะ
อืมลองตำอิหยังจะสิตำหยังน่ะเออ
ตามเครื่องมันตัว
ตำเครื่องซั่นบ่ โป๊กโป๊กโป๊ก
ตามเครื่อง
โอ้ครัวน้อยเพิ่นไหม ครัวน้อยหันซาเพิ่น
คั่วหน่อย คั่วหน่อยจะหกว่าสั่นเด้
อ้าวก็ครัวเนาะ
นี่ละวิถีชีวิตเนาะ
ครัวมันก็ต้องหกตัว
วิถีชีวิต ของคนทำงานเนาะ
แม่น
แล้วล่ะ ห่อนละบู ใส่ละซอ
อื้อหือ
เฮ็ดไว้กินเช้าค่ะพี่น้องมื้อเช้าจังบ่ได้ไปซื้อกับข้าว
เบิ่งเบิ่งอีตำอิหยังแหน่ เบิ่งแหน่ ข้อยเบิ่งนำแหน่
ตำบักพริกื
อ ม
ตำบักพริกตำหัวหอมใส่กระเทียม
แกงเปอะ แกงเปอะแกงเปอะมันต้องมีอันนี้เด้ผักคะไอ้ผักคะนำเด้
เพราะว่าผักขามันก็สิตำผักกะแยงกันเด้
บ่
ก็ใส่กะแยงแล้วบ่ต้องใส่ผักขา
ซั่นบ่ บ่รู้เนาะ
กินมันตำกัน
แม่นเนาะ แกงรวมมิตรแล้วแหละเป็น
เปอะก็ยังมาเปอะเนาะ
กะเปอะเนาะ ใส่ทุกอย่างแหละ
ใส่ทุกอย่างที่มีแต่มีแต่ซ้ำนี่ก็ใส่แต่ซ้ำนี่แหละพอ
อืม มันต้องอุ่นก่อนบ่ ไอ้หยังก็ต้มน้ำยานางก่อน
ยาน้ำละเอาน้ำยานางลง
อืมเขียวเลย
ยานางเขาก็คุ้นๆได้อย่างยานางเขาก็ได้
อืม
10 บาทนึงถุงละ10 บาทนึง
ถ้าคนบ่เคยกินก็ว่าเออน้ำอิหยังเขียวๆเนาะ บ่น่ากินเลยว่าซั่นแหล้ว
ก็พริกลง น้ำล้างครกมันแซ่บ
ปาด สูตรดั้งเดิมสูตรอีแม่สอนมา
สูตรปู่ย่าตายายเขาสอนมา
อืม นี่ล่ะ
ล้างครกแต่ว่าล้างครกมันคนอุบลเด้อคนอุบลต้องล้างครกด้วยค่ะ
อืม <laughs> คนใช้เขาก็ล้างคือกันหั่นล่ะ
แม่นบ่
เอ้าน้ำบ่ทันเดือดคือใส่ล่ะ
โอ้ยมันสุกแล้วเนาะเขาขัวแล้ว
แม่นซั่นบ่
เอาใส่เลย
บ่ฮู้เนาะ นึกว่าคือแก๊สแกงป่าเนาะ
บ่แล้วเนาะ
ถ้าให้น้ำเดือดก่อนจึงใส่
อันมันบ่ข้าวเด้หน่อไม้
<laughs> บ่เฮ็ดไปแล้ว
นี่ไข่
ฮะ ใส่หัวเชียงไคด้วยนะ
เอาให้มันหอมเนาะ
ทุบๆหน่อย แจ๋ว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  เรียบร้อยแกงเข้าไปแล้ว
นี่ไข่กิโล
หัวจิงไข่ หนึ่งอย่างแล้วเครื่องเคียง โอ้มักอื้อ
ก็จะมันน้อยใหญ่เพราะเราได้บักอื้อพี่น้อง
ปอกน้ำสันบ่
ปอกก็ต้องเอาเปลือกมันแข็งออกก่อนเนาะ บักอื้อนี่บักอื้ออันขิงขากด้วยนี่ บักอื้อมันด้วยนี่
แม่น เหมือนบื้อเฮาเด้บื้อมัน
มันบักอื้อเห่าบักอื้อมัน บักอื้อมัน <laughs> บักอื้อผิวขิงคางคกว่ะภาษาไทยเอิ้น มันจังมันมันว่า
คือสิแม่น
สีงามๆได้สี แสบบ่แสบบ่แสบใส่รสสูตรหลายเนาะ ใส่เล็บแป้งนวดลายกับแสบเอง
แม่น แกงคืออาจ้ะตัว
อาข่อยฟังผุนมันใส่แบบแป้งนวดบักลายเด้อ
<laughs> มันบอกว่าใส่แป้งนัวหลายๆพี่นางยังแซ่บมัน <laughs> ใส่หลายแซ่บหลายมันบอก
แสบหลาย มันบอก
<laughs> เป็นได้เจ้า
ผมลึก
ไปเจอน้องข่อยแกงหน่อไม้กินเทื่อแรกเจ้าอึ้งเลยบ่ <laughs> แป้งนัว
คือครับ
แป้งนัวทง10 บาทใส่เทื่อเดียว
เทใส่บึ้มโหลดโอ้ ตลาดนาย
<laughs>
ฟังคุณเขาเฮ็ดแน่นอนเด้อพี่น้อง ฟังสปป.ลาว
หั่นเป็นลูกเต๋าบ่นะเขิน
หั่นเป็นพอดีคาบนี่ล่ะ
มันก็เปื่อยอยู่แล้วเธอหั่นใหญ่ๆแน่ เธอต้องเฮ็ดใหญ่ๆแน่ เดี๋ยวแกงก่อนจะอันนั้นก็ เปื่อย ฟักทองมันจะเพิ่มรสชาติให้มันมันๆเนาะ
บักอื้อ
มักอื้อ
บ้านเอิ้นบักอื้อบ่บานเจ้า
มักอื้อ มักอื้อมักอื้อคือกันนั่นแหละเอิ้นจั่งใดซะ
เนาะ
ขึ้นชื่อคำว่าภาษาลาวก็เอิ้นมักอื้อคือกันนั่นล่ะ
เรามาห้ามคนบ่เอิ้นบักอื้อ คือถ้าลาวเทิงเอิ้นหยังลาวเทิง
จักแล้วลาวเทิงก็เอิ้นบ่เดียวกับส่วยนั่นล่ะ ใกล้เคียงกันกับส่วยสุรินทร์บุรีรัมย์
เป็นซวยบ่
มันภาษาเดียวกันเด้ ภาษาลาวเทิงกับภาษาส่วยอันเดียวกัน มันอยู่ไทย ก็เอิ้นส่วย อยู่ประเทศลาวเอิ้นว่าลาวเทิง ข่อยก็ลาวเทิงคือกันเด้ล่ะ บ่แม่นลาวลุ่มเด้
ลาวกลางเด้อจ้ะ
กลาง
ลาวเทิงเครื่องโพน
ลาวเทิงโพน เทิงมะเขียบ ปาดโต เหลืองอะเหืออยู่
เอาแซ่บเด้ ของแซ่บเด้
เหลืองอะเหือ เหลืองอะเหืออยู่ ปาดโต ใส่หลาย
ๆ มีประโยชน์เด้บักอึนี่
จักแล้ว ประโยชน์ข่อยบ่ฮู้ดอก ข่อยฮู้แต่กินแล้วอิ่มใช้ได้ อย่าไปถามหาประโยชน์
อิ่มอยู่แล้ว บ่ได้เฮาเอาเข้าปาก
กินเพื่ออยู่ บ่ได้อยู่เพื่อกิน ว่าซั่นแล้ว
ไปเฮ็ดต่อ
เฮ็ดหยังอีกบัดนี้
เห็ดคิมาจุเกะ
เห็ดนี่ เห็ดคิมาจุเกะ
โอ้โหเด้ เขาบอกมา
ข่อยบ่ฮู้นำเลย
คิมาจุเกะ เห็ดมินาจุเกะ เห็ดญี่ปุ่น เห็ดญี่ปุ่นค่ะ เห็ดญี่ปุ่นค่ะ แล้วพี่น้องใส่เห็ดลงไปจ้า เห็ดชิมาจุเกะครับพี่น้อง เห็ดชิมาจุเกะครับพี่น้อง ใส่ลงไปเลย โอ้ พี่น้อง สีสันกับเป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องเด้ แกงหน่อไม้ อันผักอีตู่กับผักอันในใส่มื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ ผักนางตู่กับผักอันขะแยงนี่ใส่มื้อเช้าค่ะพี่น้อง เครื่องปรุงนะคะ กะสิมีปลาแดกจ้ะพี่น้อง ปลาร้า เข้มแล้วล่ะ <laughs> แล้วก็แป้งนัวจ้ะพี่น้อง แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย อาว่า เราจะมีรสดีจ้ะพี่น้อง พอ แซ่บแล้ว ว่าแป้งนัวเยอะแซ่บแล้วค่ะ <laughs> พี่น้อง สีสันมันก็แซ่บอยู่เด้ สีสันน่าทานมากๆ เลย เป็นตาแซ่บคือว่านะพี่น้องเนาะ บักอึกับเป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ สีกับเป็นตาแซ่บ แล้วยังหุ้ยอยู่ บักอึก็ได้ เห็ดชิมาจุเกะก็มี เป็นตาแซ่บบ่คะ เฮ็ดไว้กินเช้ากับมื้อเช้าก็สิว่าสิไปตักบาตร ว่าสิใส่บาตรนำพี่น้องมื้ออื่นเช้า อันผักอันนี้ ผักอันกะแยงใส่มื้ออื่นจ้ะพี่น้องผักกะแยงกับผักนางตูใส่มื้ออื่นผักนางตู อุ้ยหอมห่วยๆพี่น้อง หอมห่วยๆเลย เพิ่มกลิ่นจักหน่อย ผักอัน นี้ใส่ ผักอันหยังล่ะเขาเอิ้น ผักใบบักกรูดจ้ะพี่น้อง ใส่เพิ่มความหอม ปลูกก็แห้งๆหน่อยพี่น้อง พี่น้อง ตาแซ่บบ่คะ น่าอร่อยไหมคะ เอาละพี่น้องสำหรับคลิปนี้รินสาวอุบลวันนี้ก็นะคะ พ้อใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ไผมาให้กินข้าวมาขอแบ่งได้เด้อพี่น้อง แต่ตอนนี้ ยังบ่ทันได้สุกกับพี่น้อง เห็ดกับบักอึแล้วยังบ่ทันได้สุกอยู่ พ้อใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย